สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีเทคนิคและวิธีการฟาร์ม 3 อย่างในเวลาเดียวกันนะครับ1ก็คือ EXP ที่โคตรเร็วนะครับ2นะครับแต้มสนับสนุนที่โคตรเยอะนะครับแล้วก็3ครับวัตถุดิบในการอัพพาหนะที่โคตรเยอะเช่นกันเยอะทั้ง3อย่างโดยที่เราไม่ต้องไปแยกทำนะครับผมจบในดันเดียวเลยแล้วบอกเลยว่าง่ายมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ดันที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมวิธีการฟาร์ม3อย่างเนี่ยนะครับผมลองลงดูแล้วเนี่ยผมได้ EXP รอบละ 40,000 นะครับบอกเลยว่ารอบละ 40,000 ในเวลาไม่กี่นาทีซึ่ง มันเร็วมากนะครับในการลงปะทะเขตแดนนะครับลงแบบช่วยเหลือนะครับแล้วก็ลงแบบปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับลงปกติเนี่ยมันลงง่ายแล้วนะครับไม่ว่าจะลงไป auto แต่ว่าการ auto เนี่ยถามว่า auto ได้ไหมได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ auto จริงๆอ่ะควรจะเป็นคนที่แบบว่ามีของกึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณไม่มีของหรือว่าคุณมีของน้อยคุณลงไป auto คุณอาจจะไม่ถึง15 wave นะครับอย่างที่ผมลงให้ดูเนี่ยลง15 wave แบบง่ายๆซึ่ง เราจะสามารถกด auto ก็ได้หรือไม่กด auto ก็ได้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่คุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันจบ15 wave สำหรับตัวคุณเนี่ยง่ายอยู่แล้วคุณก็ auto ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับยังไม่แรงพอนะครับยัง ไม่ได้แบบว่า ปล่อย auto แล้วสบายนะครับคุณก็ ไม่ต้อง auto คุณก็เล่นมือนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับช่วยกันฆ่าบอสให้ไวนะครับ ฆ่าให้ตายไวๆยิงมอนให้ตายนะครับ ก็ได้อยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกว่า EXP ที่ได้เนี่ยจะได้ทั้งหมด 40,000 นะครับผมในการลงปะทะสุดเขตแดนแบบปกติแล้วซึ่งมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ8นาทีไม่ถึงถ้าเกิดว่าคุณลงเจอตี้แรงๆนะครับมันก็แป๊บเดียว อย่างผมเนี่ยผมก็ลงไปตามปกตินี่ผมก็ปล่อยกด auto นะแต่ว่าผมก็กดยิงเองด้วยนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งอ่ะมัน กว่ามันจะล็อกเป้าอ่ะมันต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง อย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ใช้ auto แล้วผมก็ใช้วิธีการคลิกเอา มันก็ง่ายมันล็อกเป้าให้เราเราก็ยิง มันล็อกเป้าให้เราเราก็ยิง นะครับผมคือวิธีที่จะสังเกตอ่ะเวลาคุณลงไปอ่ะคุณจะรู้ทันทีเลยว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกด auto กันหมดเพราะว่าเวลาเขากด auto เนี่ยตัวมันจะวิ่งไปรวมกันตอนที่มอนไม่มีคุณลองสังเกตดูได้เลยถ้าเกิดว่าคุณเล่นเองอ่ะ มันตัวละครมันจะไม่วิ่งไปรวมกัน แต่ถ้าเกิดว่า กด auto หรืออัตโนมัติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นคนที่กด auto ทั้งนั้น ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณลงของคุณไม่ค่อยมีเนี่ยอย่างคนสุดท้ายเนี่ยของไม่ค่อยมี เขาก็ปล่อย auto ได้สบายชิวๆเพราะว่าข้างบนเนี่ยนะครับมีตัวแรงๆอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นมีดมาแทงมีดมาแทงนะครับเพราะว่าบางทีพอถึง loop บอสแล้วก็แทงไป บางทีทำนู่นทำนี่เราก็ยิงเองปล่อย auto บ้างอันนี้แล้วแต่คนนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องพินิจพิจารณาตัวคุณเองว่าตัวคุณเนี่ย มันไหวหรือไม่ไหว นะครับทีนี้เวลาคุณจบดันนี้ถามว่าทำไมผมถึงบอกได้ T in 1นะครับเพราะว่าเวลาคุณจบดันนี้เนี่ยคุณจะได้แต้มช่วยเหลือด้วย375ซึ่งคุณลงแป๊บเดียวมันครบแล้วครับ แต้มช่วยเหลือเนี่ยใน1วันเนี่ยเราสามารถเก็บได้ประมาณ 1,500 นะครับซึ่งแต้มช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าแต่ละแต้มเนี่ยควรจะเอาไปแลกอะไรตรงช่วงท้ายตอนจบนะครับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้นะครับแล้วก็ยังมีมือใหม่นะครับหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาแลกอะไรกัน มันทำยังไงอะไรใดๆเพราะว่าบางคนแลกสเปซสปะมั่วเลยของฝันฟ้าบ้าง บางคนก็ไปแลก เงินบ้างบางคนไปแลกใบคูณบ้าง สรุปแล้วมันควรจะต้องเอาอะไรนะครับมันจะต้องทำอะไร นะครับแล้วก็ในส่วนของแต้มที่ลงดันแต่ละวันเนี่ยนะครับไอ้ลูกกลมๆสีฟ้าเนี่ยเขาแลกอะไรกันเดี๋ยวผมจะแถมเอาไว้ให้ในช่วงท้ายด้วย ดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับลองดูแล้วอย่างที่3ที่ผมบอกว่า T in 1เนี่ยก็คือ เราสามารถ drop วัตถุดิบด้วยนะครับลองสังเกตเวลาเราที่ฆ่ามอนเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวบอสหรือว่าเป็นบอสหัวหน้าที่มีเกราะเนี่ยมันจะ drop พวก วัตถุดิบในการอัพพาหนะเราด้วยดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเราลงดันเนี้ยดันเดียวเนี่ย เราได้3อย่างครอบคลุมเลยนะ เพราะว่าคนปกติก็ออกไปฟาร์มข้างนอกไปฟาร์มบอสนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คุณก็ได้วัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งคุณมาจบในดันนี้มันก็จบอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าตัวคุณแรงมากๆยิ่งสบายคุณปล่อย auto เลยก็ได้ถือว่าช่วยคนอื่นช่วยเพื่อนนะครับผมแต่ถ้า ในกรณีที่คุณลงมาแล้วคุณเจอแบบ ไม่แรงเลยทั้งทีมอ่ะ ก็ อาจจะไม่ถึง15 wave ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ลงมาเพื่อเก็บแบบเสียรอบก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมพูดจริงๆว่าผมลองลงดู10รอบอ่ะ มันก็เจอแต่คนแรงๆหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ auto กันได้แล้วนะตอนนี้นะ auto แบบเสรีแล้วนะครับก็ยังไงก็ผ่านแน่นอน 100%นะครับผมก็ สบายไปด้วยสำหรับคนเล่นใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณกดลงมาแล้วคุณเจอโอ้โหผู้เล่นใหม่หมดเลยอันนี้ก็คือโคตรซวยนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันน้อยมากมันแทบไม่มีเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงปลดเลเวลยังไงอ่ะคุณก็จะเจอพวกคนที่มีของอ่ะเยอะๆอ่ะลงกันตลอดอยู่แล้วครับ บอกได้เลยว่าเขาลงกันตลอดอยู่แล้วเพราะเขาลงไปเก็บเลเวลกันในนี้นะครับแล้วนี่ก็เป็นหมา wave สุดท้ายนะครับผม ก็แป๊บเดียวดูเด็กยังเหลือเวลาตั้ง2นาที นะครับดังนั้นก็ลองดูนะครับผมนี่ผมก็ลงตีนอกตามปกตินะ เห็นไหมครับแต้มนะครับเมื่อกี้มันก็เด้งนะเนี่ยเห็นปะ375นะครับถ้าเกิดว่าคุณลงครบ15 wave ก็จบแล้ว EXP คุณได้ประมาณ 40,000 แน่นอนครับมัน 39,900 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมตีให้ครับมันคือ 40,000 นะครับแค่นั้นเองนะครับและนี่แหละนะครับวิธีการลงแบบได้ 3 in 1 นะครับทีนี้สุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำสำหรับแต้มต่างๆในแต่ละวันด้วยนะครับเอาไว้ให้ครบในคลิปนี้เลยนะครับวิธีที่คุณจะรู้ได้ก็คือคุณกดเข้ามาเลยครับในร้านขายเสบียงนะครับ พอคุณกดเข้ามาเนี่ยคุณจะเจอแต้มทันทีเลยครับ มันจะเป็นกลมๆสีฟ้าสีม่วงสีทองนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับอันดับแรกคุณต้องแลกโมดูลครับโมดูล booster นะครับกับโมดูลอัปเกรด ทุกอาทิตย์คุณต้องแลกให้หมด นะครับผมย้ำนะครับว่าทุกอาทิตย์คุณต้องแลกให้หมด นะครับสีฟ้านะ พอคุณแลกหมดแล้วมี2ทางเลือกให้คุณว่า คุณจะเก็บเอาไว้แลกของขวัญสีม่วง หรือเปล่าหรือว่าคุณไม่ต้องการของขวัญสีม่วงแล้วในการอัพปลุกพลังตัวละครคุณก็เก็บไอ้แต้มเนี้ยเอาไว้อาทิตย์หน้าเพื่อที่จะแลกโมดูลทั้ง2อย่างนี้แต่สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดเลยคือโมดูล2อันนี้ยังไงก็ต้องแลกให้หมดขอย้ำสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ นะครับผมบอกเลยว่าย้ำต่อมาแต้มสีม่วงครับถามว่าจะเอาไปทำอะไรดีพี่บอกเลยครับมึงแลกชุดม่วงมาใส่เลยครับเนี่ยชุดม่วงอันไหนที่ดาวยังน้อยๆมึงแลกมาทับมาใส่หรือมึงจะคัดออฟก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยว่าสีม่วงไม่จำเป็นต้องคัดออฟแม้แต่สีทองอ่ะตอนที่คุณได้มาตอนต้นก็ไม่ต้องคัด แต่เมื่อคุณได้ครบสีทองมาแล้วเนี่ยให้พยายามคัดหรือหาออฟที่มัน เข้ากับเรามากที่สุด นะครับพอได้แล้วเราก็ค่อยทำการอัปเกรดเพิ่มไปนะครับแต่ตอนต้นเนี่ยต่อให้คุณมีของม่วง4ดาวอัพสุดนะครับยังไงของทองแบบไม่มีดาวแม่งก็ ดีกว่านะครับแทบจะดีกว่า มันอาจจะเสีย CP น้อยกว่า100แต่ไม่เป็นไรเมื่อคุณอัพดาวมันขึ้นไปยังไงมันก็เจ๋งกว่าสีม่วง4ดาว ดังนั้น ขั้นแรกให้คุณใส่ไปก่อนสีทองทั้งตัวแล้วคุณค่อยคัดของคุณเองเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับของทองของคุณเต็มตัวแน่นอน นะครับมันค่อยๆออกมาเรื่อยๆแล้วครับมันหาง่ายดังนั้นในส่วนของแต้มตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับ สำหรับแต้มสีส้มเนี่ยหรือสีทองเนี่ยก็แลกชุดทองครับแค่นั้นสีม่วงก็แลกชุดม่วงครับส่วนสีฟ้าแลกโมดูลครับจบ อันนี้ไม่ต้องบอกนะครับก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว ต่อมาครับอันนี้เป็นแต้มในกิลถามว่าแต้มในกิลเนี่ยคุณจะแลกอะไรดีครับถ้ามันมีมาให้แค่นี้ แต่ผมบอกเลยว่าแต้มในกิลเนี่ยไม่ควรเอามาแลกชุดเพราะว่ามันเสียเยอะเกินไปคุณควรจะเอามาแลกพวก relic นะครับ relic ที่คุณต้องการ relic ที่คุณต้องการนะต้องบอกก่อน แต่ว่าไอ้ส่วนของคริสตัลออมเมียมเนี่ยกำลังสูงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีเหลือเยอะมากเพราะว่าถ้าค่าพลังเราดันขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่สามารถปลดรังสีได้ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแลกครับไออันเนี้ยเดี๋ยวมันมีเหลือแน่นอนเหลือเยอะ นะครับแล้วก็ทีนี้มันจะมาเหลืออยู่แค่เศษแขนคอรัสซัสเนี่ยนะครับกับเศษโล่ออมเมียม บอกเลยว่าไอเศษแขนคอรัสซัสเนี่ยขี้กากไม่ต้องไปเอามาต่อให้อัพสุดแค่ไหนยังไงใดๆมันก็ขี้กากนะครับไม่จำเป็นต้องไปแลกมานะครับเพราะว่ามันหนีมันอะไรไม่ได้นะครับมันแดชก็หลุดออกจากเครื่องแล้วมันไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่มีเศษโล่ออมเมียมเนี่ยก็ไม่ต้องแลกคุณไปแลกพวกเศษเจ็ตก็ได้หรือว่าจะเป็นเศษแขนกลก็ได้ นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครมีโล่ออมเมียมเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้แลกไว้นะเพราะว่าขั้นสุดท้ายของโล่นี้โคตรแจ่มเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยผมเห็นเซิร์ฟจีนใช้กันเกือบทุกคนนะครับมันเป็นโล่ที่ดีมากครับวิ่งผ่านกระจกแล้วมันจะได้ damage นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีก็ซื้ออัพไปอย่างผมมีแต่ผมรอซื้อทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับผมแต้มช่วยเหลืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เมื่อคุณจบดันแล้วเนี่ยคุณได้3 7 5ใช่ป่ะ ก็ผมบอกแล้วว่ามันได้เยอะ ทีนี้ คุณลงไม่กี่รอบมันก็จบแล้วถามว่าพอมีแต้มมาจะทำอะไรแต่ละอาทิตย์นี่ไง จัดไปก่อนเลยครับ นิวเคลียสดำแต่ก่อนที่คุณจะจัดนิวเคลียสดำอ่ะคุณต้องจัดเงินให้ครบก่อนนะครับ กองละ 1,000 ซื้อให้หมดเลยครับมีแต้มเมื่อไหร่ซื้อให้หมด ใน1วันคุณหาได้ตั้ง 1,500 คุณซื้อเงินให้หมดเลยครับเพราะว่าเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญมากในการเล่นเกมนี้ดังนั้นคุณต้องมีเยอะ คุณต้องแลกเงินมาก่อนพอเงินมาปุ๊บคุณก็แลกนิวเคลียสดำมาเพื่อเก็บเอาไว้สุ่มตัวละครของคุณ นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเหลือก็จะเก็บเอาไว้ในอาทิตย์หน้าก็ได้หรือแนะนำว่าให้ซื้ออันนี้เอาไว้ก็ได้ใบคูณนะครับเวลาคุณลงปฏิบัติการร่วมนะครับก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะเอาไหมแต่ก็มีดีแค่3อย่างนี่แหละเงินนิวเคลียสดำแล้วก็ไอคูณนะครับผม คูณดอก ก็เลือกเอานะครับผมแค่นี้ที่เหลืออย่างอื่นไม่มีอะไรใดๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะต้องไปเล่นพวก ที่มันเป็นกิจกรรมอ่ะมันจะอยู่ข้างใน ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเล่นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครว่างๆก็ไปเล่นนะครับพวกเจ็ตสกีอ่ะนะครับมันจะมีอยู่นะครับให้คุณหาอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อยู่ไหนนะ อันนี้นะถ้าจะไม่ผิด น่าเนี่ยพวกนี้แหละครับเนี่ยพวกนี้แหละ ไอพวกการฝึกต่างๆนี่แหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับโอเคยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเก็บเลเวลแบบ 3 in 1 นะครับผมบอกเลยว่าครบจบในดันเดียวคุณลงไปตอนนี้มันง่ายแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร เราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ